อ่าสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิตติธรา วันนี้ไม่ได้อยู่ที่สวนนะครับ ยังไม่ได้ไปสวนอยู่ร้านอยู่ แต่แล้วทีนี้เพื่อนๆหลายคนถามมาว่าน้ำหมักไล่แมลงเนี่ยผมใช้แบบไหน ก็ไม่สั้นไม่ยาวครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆทำน้ำหมักไล่แมลงกัน ง่ายๆครับ อ่ะมาเดี๋ยวมาดูกันเลย อ่าสำหรับน้ำหมักไล่แมลงผมนะครับ ผมจะใช้คือตัวนี้ ตัวนี้คือน้ำหมัก น้ำหมักอะไรก็ได้ คือมันเป็นน้ำหมักที่ผมต่อยอดจากตรงนี้นั่นเอง จากจากที่ผมทำเนี่ยแหละอ่ะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพิ่มเติม คือในครั้งแรกเนี่ยฮะ ครั้งแรกที่ทำเนี่ยผมก็ไม่มีน้ำหมักนี้หรอกครับ ผมใช้น้ำเปล่าอ่ะ ครั้งแรกทำคือใช้น้ำเปล่าแทนนะครับ ผมจะใช้น้ำเปล่า แต่ถ้าเรามีน้ำหมักแล้วเป็นน้ำหมักอะไรก็ช่างครับ น้ำหมักแบบไหนก็ได้ เอามาเลยครับ ประมาณหนึ่งลิตร แล้วทีนี้ก็มีนี่น้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูเนี่ยผมซื้อได้ขวดใหญ่ ปกติผมใช้แค่ขวดเล็กครับ ถ้าเป็นขวดใหญ่ผมใช้แค่ครึ่งเดียว กับอันนี้ <laughs> ยาสูบครับ เนี่ย ผมใช้สองก้อน นี่ฮะ ใช้แค่นี้ ยาสูบผมเนี่ยเป็นยาสูบแถวบ้านผมเขาทำนะ ก็จะมาแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ไปซื้อได้ครับ มีตามร้านทั่วไป ผมใช้สองก้อน อ่า จากนั้นก็ ฝาเปิดยากจัง อืม เปิดยากหน่อย อ่ะ อันนี้ถ้าเพื่อนๆทำครั้งแรกนะครับ เรายังไม่มีน้ำหมักเนี่ย หรือเพื่อนๆคนใดที่มีน้ำหมักอะไรก็ได้ครับ เอามาเลยครับ ประมาณลิตรหนึ่ง ถ้าไม่มีน้ำหมักใช้น้ำเปล่าแทนนะครับ อ่ะ ตรงนี้ ผมก็เทเลย อันนี้ผมตวงมาแล้วครับ ประมาณลิตรหนึ่ง นี่ฮะ เทไปแบบเนี้ย หาภาชนะอะไรก็ได้ครับ ที่เทแล้วมันปิดฝาไว้ได้ เนี่ยแบบนี้น้ำหมักเนี่ยจะราคาถูกครับ จะไม่แพง และเวลาใช้มันจะได้ผลด้วย เดี๋ยวการใช้วิธีการผมจะอธิบายท้ายคลิปนะครับผม เพราะว่าการใช้มันสำคัญกว่าการทำน้ำหมัก เพราะน้ำหมักเนี่ย ใครๆก็มี ใครๆก็ทำได้อยู่แล้วครับ เดี๋ยวนะผมเปิดฝาก่อน น้ำส้มสายชูเนี่ย จะใช้ยี่ห้อใดก็ได้ครับ เอาที่ร้านค้าข้างๆบ้านเรามีเนี่ยซื้อมาเลยครับ อันไหนก็ได้ ผมจะใส่ประมาณครึ่งนึง เนี่ย เทแบบนี้เลย ประมาณครึ่ง ครึ่งผมวัดแบบนี้ฮะ เนี่ย ผมจะดูว่าถ้ามันครึ่งก็คือครึ่ง อันนี้ยัง ผมไม่ได้ทำ มันไม่ต้องเป๊ะหรอกครับ เอาแค่คร่าวๆก็ใช้ได้อยู่ เพราะผมทำแบบนี้แหละ เป๊ะมากเกินไปมันทำยากครับเพื่อนๆ จริงๆอ่ะมันไม่ได้มีสูตรตายตัวหรอก แล้วการทำน้ำหมักอ่ะ น้ำหมักไล่แมลงมันมีเยอะแยะมากมายครับ ซึ่งน้ำหมักผมเชื่อว่าแต่ละคนทุกคนเนี่ยมีน้ำหมักอยู่แล้ว ก็ประมาณเนี้ยฮะ เนี่ย แล้วทีนี้ ราคาน้ำหมักนี่เหรอ อย่างตัวนี้เนี่ยผมซื้อชาวบ้านเขาปลูกกันเนาะครับ เขาจะขายประมาณก้อนละห้าบาท ก็ประมาณสิบบาท น้ำส้มสายชูสิบสองบาท โอ้ยสิบห้าบาท ครึ่งหนึ่งก็ประมาณเจ็ดบาท สิบก็ไม่ถึงยี่สิบบาทครับ น้ำหมักนี้ แล้วทีนี้ผมจะหมักเอาไว้แบบนี้ ผมหมักไว้ครึ่ง ผมหมักไว้คืนหนึ่งครับ หมักไว้หนึ่งคืน แล้วทีนี้วิธีการใช้งานก็คือ เพื่อนๆไปหาเองนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ในปริมาณที่น้อย ผมใช้ปริมาณที่เยอะ ผมใช้น้ำหมักเนี่ยไปไล่แมลงในสวนผักสลัดของผม เพราะผมปลูกผมไม่ได้ใช้สารเคมีในการฆ่าแมลง ผมใช้น้ำหมักไล่เอา เพื่อนๆควรมีน้ำหมักสักสามอย่างนะครับ อ่า เดี๋ยวผมมีเวลาผมจะทำน้ำหมักอีกสองอย่างให้ดู พอดีวันนี้ผมมีวัตถุดิบแค่นี้ผมก็ทำให้ดูแค่คลิปเดียว เวลาใช้ผมจะใช้หนึ่ง อันเนี้ยน้ำหมักเนี่ยหนึ่งแก้ว หนึ่งแก้ว แล้วก็ผสมกับน้ำยี่สิบลิตร น้ำหมักหนึ่งแก้วนะครับ กับน้ำยี่สิบลิตร ผมใช้แบบนี้ แล้วเวลาฉีดผมฉีดช่วงเย็นครับ ฉีดช่วงเย็นนี่ผมฉีดอ่า สามวันครั้ง ผมมีน้ำหมักสามอย่าง สมมติว่าเป็นหนึ่ง สอง แล้วก็สาม สามวันผมฉีดตัวนี้ สามครั้ง สามวันครั้ง ฉีดติดต่อกันสามครั้ง แล้วก็เปลี่ยนเป็นอีกตัวหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนเป็นอีกตัวหนึ่ง ผมใช้แบบนี้ครับ ถ้าเราใช้อย่างเดียวฉีดอย่างเดียวเนี่ย แมลงมันจับทางได้ ดังนั้นเพื่อนๆ เวลาใช้น้ำหมัก หรือเราใช้ตัวนี้กับน้ำส้มควันไม้อีกอย่างหนึ่งก็ได้ครับ ใช้สลับกัน สามวัน แล้วก็เป็นน้ำส้มควันไม้อีกสามอัน แต่ถ้าจะดีเนี่ยใช้สามอย่าง แมลงมันจะได้จับทางไม่ถูก ผมใช้แบบนี้เพราะว่าผมปลูกผักสลัด ผมใช้น้ำหมักในการไล่แมลง เพราะว่าผมไม่ฆ่าแมลง ผมจะไล่แมลงเอา อ่า เป็นเทคนิคง่ายๆครับ เพื่อนๆลองไปปรับใช้นะครับ ส่วนเพื่อนๆคนใดมีเทคนิคการทำน้ำหมักแบบราคาประหยัดใช้งานได้ที่แบบใช้ผลใช้ได้ผลจริงๆเนี่ย ก็คอมเมนต์มาดูนะครับ แลกเปลี่ยนกันตรงนี้ มันไม่เสียหายแล้วครับ น้ำหมักมีหลายอย่าง ถามว่ามันรุนแรงไหม ผมใช้แบบนี้ผมก็ใช้กับผักสลัดนะครับ เพราะว่าผักสลัดเนี่ยผมเชื่อว่ามัน มันเป็นผักที่เปราะบางมากกว่าผักอื่นๆนั่นแหละ ผมก็ใช้น้ำหมักตัวนี้แหละ อีกแบบหนึ่งก็เป็นน้ำหมักเหล้าขาว ผมใช้เหล้าขาว อีกอันนึงผมใช้น้ำส้มควันไม้ ผมใช้สามอย่าง ใช้แค่นี้ฮะ ลองไปปรับใช้นะครับเพื่อนๆ ไม่ต้องไปกลัวครับ ขนาดผมทำผักสลัดผมยังใช้ตัวนี้ได้ ผักอย่างอื่น ผมว่ามันก็ไม่ละเอียดอ่อนเท่าผักสลัดหรอกนะครับ อ่า ดูเป็นแนวทางครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ